สิบห้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอีกหนึ่งวันที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์โลก เมื่อกลุ่มตอลิบานยึดกรุงคาบูได้สำเร็จ
ځان ویني،
และทำให้อัฟกานิสถานกลับไปอยู่ภายใต้
ټول جهتونه پکې شامل وي.
การปกครองของกลุ่มตอลิบานอีก
او له دې ولې کله چې زمان راغی چې اشغال پای ته ورسېده، موږ هغو ټولو ته عفوه کړې ده.
ครั้ง ชาวอัฟกันที่ทราบเรื่องนี้ต่างพากันเดินทางไปที่สนามบินและไปที่พรมแดนโดยหวังที่จะเดินทางออกนอกประเทศ เพื่อหนีให้พ้นเงื้อมมือของกลุ่มตอลิบาน ในขณะที่รัฐบาลหลายประเทศเร่งอพยพพลเมืองของตัวเอง รวมถึงชาวอัฟกันที่ทำงานให้กับรัฐบาลหรือองค์กรของประเทศนั้นๆ แต่กรอบเวลาในการอพยพมีประมาณสองสัปดาห์เท่านั้น ทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าว สนามบินในกรุงคาบูเต็มไปด้วยผู้คนที่ต้องการขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางออกนอกประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณด้านนอกสนามบินที่จะมีคนมาอออยู่หน้าประตูเป็นจำนวนมาก และในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม กลุ่มรัฐอิสลามโคราซานหรือ ไอ เอส เค ได้ก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายด้านนอกสนามบิน เป็นเหตุให้ทหารอเมริกันเสียชีวิต สิบสาม นาย รวมถึงชาวอัฟกันจำนวนหนึ่ง แม้ว่าจะเกิดเหตุร้าย แต่การอพยพยังคงดำเนินต่อไปจนถึงกำหนดเส้นตายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สิ่งที่หลายฝ่ายกังวลเมื่อทราบข่าวตอลิบานสามารถยึดครองอัฟกานิสถานได้สำเร็จ คือสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิของเด็กผู้หญิงและสตรี เนื่องจากในช่วงที่ตอลิบานยึดครองอัฟกานิสถานก่อนหน้านี้ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เด็กผู้หญิงและสตรีถูกจำกัดสิทธิทั้งด้านการเรียนการทำงาน รวมถึงการใช้ชีวิต ซึ่งสิ่งที่หลายฝ่ายกังวลได้เกิดขึ้นแล้ว ล่าสุดกระทรวงที่ดูแลเรื่องการส่งเสริมศีลธรรมของรัฐบาลตอลิบาน ออกกฎห้ามผู้หญิงเดินทางไกลเกินกว่าระยะทาง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร หากไม่มีผู้ชายที่เป็นสมาชิกในครอบครัวเดินทางไปด้วย องค์กร Human Rights Watch ให้ความเห็นถึงมาตรการล่าสุดที่จำกัดการเดินทางของผู้หญิงว่า เป็นการทำให้ผู้หญิงกลายเป็นนักโทษ เพราะพวกเธอไม่มีโอกาสที่จะเดินทางได้อย่างเสรี ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปเมืองอื่น ไปทำธุรกิจ หรือการหลบหนีหากเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัว แต่นี่เป็นเพียงกฎข้อบังคับเพียงส่วนหนึ่งที่กลุ่มตอลิบานกำหนดขึ้นมา เพื่อจำกัดสิทธิของผู้หญิง ก่อนหน้านี้ตอลิบานได้ออกกฎห้ามสถานีโทรทัศน์ของอัฟกานิสถาน ฉายภาพยนตร์และละครที่มีนักแสดงหญิง ส่วนผู้สื่อข่าวและผู้ประกาศข่าวหญิงจะต้องสวมผ้าคลุมศีรษะในระหว่างการรายงานข่าวด้วย ส่วนเรื่องการศึกษา รัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องการศึกษาระดับสูงของตอลีบาน กล่าวว่าตอลีบานไม่ได้ต่อต้านการศึกษาของผู้หญิง แต่ต่อต้านการให้ผู้หญิงและผู้ชายเรียนรวมกัน ตอนนี้ตอลีบานกำลังสร้างสภาพแวดล้อมแบบอิสลาม เพื่อให้ผู้หญิงสามารถเรียนหนังสือได้ แต่จะต้องใช้เวลาอีกระยะ ทั้งนี้ตอลีบานไม่เคยระบุเวลาชัดเจน ว่าผู้หญิงและเด็กจะกลับไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนและมหาวิทยาลัยได้เมื่อไหร่ แม้ว่าการหวนกลับมายึดครองอัฟกานิสถานในครั้งนี้
وایي چې دا عرب د یرغمل کولو
ตอลีบานพยายามสร้างภาพให้ประชาคมโลกเห็นว่า
والا اوسه موږ مقابله کوو، هغه دا بولو دا ورته وریه.
ตอลี บานในวันนี้มีแนวคิดที่ก้าวหน้ามากกว่าตอลีบานในอดีต แต่ทว่าการกระทำนั้นกลับสวนทางกับคำพูด หลังจากตอลีบานยึดอัฟกานิสถานได้สำเร็จ ความช่วยเหลือมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐจากองค์กรระดับนานาชาติ รวมถึงรัฐบาลหลายประเทศถูกระงับ ส่งผลให้สภาพความเป็นอยู่ในอัฟกานิสถานที่ย่ำแย่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เลวร้ายมากขึ้นไปอีก เนื่องจากร้อยละ สี่สิบ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของอัฟกานิสถาน มาจากความช่วยเหลือของต่างชาติ สถานการณ์ในอัฟกานิสถานที่เลวร้ายลงทุกวันทำให้องค์กรที่ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหลายแห่งเตือนว่า หากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ ชาวอัฟกันจะต้องเผชิญกับหายนะทั้งทางด้านเศรษฐกิจและความอดอยาก โดยองค์การสหประชาชาติประเมินว่าในช่วงฤดูหนาวนี้ ชาวอัฟกันประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคน จะเผชิญภาวะขาดแคลนอาหารขั้นรุนแรง ล่าสุดคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ มีมติให้ส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้อัฟกานิสถานเป็นเวลาหนึ่งปี โดยไม่ถือเป็นการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรที่มีต่อกลุ่มตอลี
Be flexible
บาน
and adjust her.
มติดังกล่าวถือเป็นการเปิดทางให้องค์กรและ หน่วยงานต่างๆ
Very clear that the provision of humanitarian assistance,
สามารถส่งความช่วยเหลือให้ถึงมือชาวอัฟกันได้โดยตรง
basic needs.
แต่ความช่วยเหลือเหล่านี้เป็นเพียงมาตรการชั่วคราวเท่านั้น ในขณะที่ทั่วโลกยังคงจับตาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มตอลิบานอย่างใกล้ชิด เพื่อพิจารณาว่าจะรับมือกับกลุ่มตอลิบานต่อไปอย่างไร